เมื่อสจนัมเบอร์วันปะทะน้องซาตินนะครับบอกเลยว่าระดับสจไม่ธรรมดานะครับเรียกได้ว่าเขาคือเจ้าพ่อเวฟ125เลยก็ว่าได้นะครับรถแรงๆเพียบนะครับแถมทำโรงงานเองอีกด้วยนะครับงานนี้บอกเลยนะครับน้องซาตินเจอศึกหนักอย่างแน่นอนนะครับฝากเอาใจช่วยด้วยนะฮะแกไม่รอดแน่
ทำอะไรครับเนี่ย
เขาบอกรถที่นี่มีแต่แรงๆอันนี้จริงไหม
จริงครับ
เฮ้ย
ถ้ารวมของแรงต้องที่นี่เลย
แต่คันนี้เขาไปเจอแรงๆมาหมดแล้วนะ H2 เขาเจอมาแล้วนะ
ใช่เหรอโอ้เจอยัน H2 เลยเหรอ
H2 ผมแข่งที่สนามบินมา
ใช่เหรอ
จริง
เฮ้ยของจริงว่ะอันนี้ลูกอะไรเนี่ย
ลูกเดิมครับ
ใช่ครับ
วิ่ง 160G ครับ
โอ้ย
เฮ้ยเขาไม่เชื่อจริงๆพี่ว่ามันเป็นลูกเดิมพี่
ก็ต้องเปิด
อันนี้พี่เชื่อไหม
เชื่อ
เฮ้ย เอาไม่ทันหรือเชื่อละ
นี่ขนาดระดับหัวประเทศทำเนี่ยผมยังไม่เห็นทำวิ่งได้ขนาดนี้เลย
เอา มันนี่
มันเป็นกระแสนะมันเคยทะเลาะกันวุ่นวายเลยนะไอ้เพราะเรื่องเนี่ยลูกเดิมใช่
จริงเหรอ 160อะนะ
พี่
ว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง พี่รู้ไหมว่าตอนนี้มันมีดราม่าแล้วเนี่ยคันนี้แหละ
ทำ ไอซาติน
เออไอลูกเดิม
มีอะไร
160G เนี่ยมันไม่มีใครเชื่อเราไปสะดุดตาสะดุดตีน number one แล้วอะ
number one
number one ของวงการ
ใคร
สจ number one
สจ number one เนี่ยนะ
ใช่
เขาทำเวฟเหรอ
เขาทำวิป
แรงไหม
ก็อยู่หัว
หัวเลยตอนนี้
ใช่คือเขาไม่เชื่อว่ามันลูกเดิมอะถึงถ้าเกิดลูกเดิมเขาก็ไม่เชื่อว่ามัน160
อ๋อ
ใช่
คือยังไงก็ช่างไม่เชื่อว่ามันถึง 160G เขารู้ได้ไงวะเขาคิดว่าเขาแบบเขาเซียนเหรอหรือว่าไง
เขาเซียนเขาขอเปิด100,000
เอาไว้100,000เลยเหรอ
ใช่ถ้าลูกเดิม แล้ววิ่ง 160G จริงๆใช่หรือไม่ก็คือถ้าเกิด เอาวิ่งถึง 160G อ่ะเขาให้เลย100,000
เฮ้ยลอยอะครับไปกันเลยดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ขอนแก่นครับ
มาทำอะไรครับ
มาหาสจครับสจ number one ก็มาถึงแล้วครับเดี๋ยวเอารถลงดีกว่าเนาะเพราะว่าไม่ต้องพูดเยอะฮะเน้นปฏิบัติให้ทุกคนได้ดูกันเข้าไปในบ้านเลยปะ
ได้เลย ใช่เข็นเข้าไปเลย
เดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึงเดี๋ยวหาว่าเบสิกโม้เปล่าไม่โม้ครับเอาน้องซาตินมาเสิร์ฟสจถึงที่นะฮะ
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปบอกนะ
จริงที่ไม่เข้าไปคุยเลย เอามาเสิร์ฟจริงๆมาเสิร์ฟสจ number one นะครับรู้กันอยู่
ที่ทำอะไรครับเนี่ย
เขาบอกรถที่นี่มีแต่แรงๆอันนี้จริงไหม
จริงครับ
เฮ้ย
ถ้ารวมของแรงต้องที่นี่เลย
แต่คันนี้เขาไปเจอแรงๆมาหมดแล้วนะ H2 เขาเจอมาแล้วนะ
ใช่เหรอโอ้เจอยัน H2 เลยเหรอ
H2 ผมแข่งที่สนามบินมา
ใช่เหรอ
จริง
เฮ้ยของจริงว่ะอันนี้ลูกอะไรเนี่ย
ลูกเดิมครับ
ใช่ครับ
วิ่ง 160G ครับ
โอ้ย
เฮ้ยเรื่องจริง
อันนี้เวอร์ละเวอร์ละ
ไม่เวอร์
หรือโชว์ดิว่ามันลูกเดิมจริงเปล่าวะ เหี้ยเปิดมาลูก58นี่ล่องเลยนะ
ถ้างั้นเอาเรากลับเถอะลูก58อ่ะไม่ถึง
เฮ้ยใจเย็นครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะรื้อให้ดูเดี๋ยวเราต้องพิสูจน์กันเราต้องวัดลูก
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น พี่แบงค์ผมถามจริงพี่ทำช่องอยู่ปะเนี่ย
ทำ
จริงวะเนี่ยเห็นไม่ลงคลิปเลย
อุบัติเหตุไงนี่ เพิ่งดีขึ้นหยุดมาประมาณเดือนนึงแต่ก็ลงคลิปอยู่แต่เดี๋ยวหลังจากหาย
อ๋อ
100% เนี่ยก็คือกลับมาทำคลิปอัดช่องเต็มระบบเหมือนเดิม
ครับ ไปรอไปดูแกได้
เพราะว่าช่องผมเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
เฮ้ย
ในไทย
เรากำลังตามหายใจรถต้นคอมาแบบติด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 
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
หายใจรถต้นคอ
เออ
พูดแล้วขนลุก
ผมเพิ่งเข้ามาแค่ไม่กี่อันนั้นเอง
โอ้เยสมาพร้อมหรือยังเฮ้ยเบอร์10
หลักเดือนเอง
2ตัว เฮ้ยเตรียมอะไรให้ครบเตรียมเครื่องมือให้ครบก่อนดิ
เจ็บคอ
เตรียมก่อน
โอ๊ยเป็นไรไม่รู้ติดคอเจ็บคอมากเลย
เช็คดิ ถอดถ้อยเสียถอดอะไรเตรียมเครื่องมือให้ครบดิแดนมึงช่วยเขาดิ
เขาไม่เชื่อทางโซเชียลเขาไม่เชื่อจริงๆพี่ว่ามันเป็นลูกเดิมพี่
ก็ต้องเปิด
อันนี้พี่เชื่อไหม
เชื่อ
เฮ้ย ไม่ทันหรือเชื่อละ
นี่ขนาดระดับหัวประเทศทำเนี่ยผมยังไม่เห็นทำวิ่งได้ขนาดนี้เลย
เอา มันนี่
มันเป็นกระแสนะมันเคยทะเลาะกันวุ่นวายเลยนะไอ้เพราะเรื่องเนี่ยลูกเดิมใช่
จริงเหรอ 160อะนะ ตอนนี้จะกลับอีกรอบนะครับเพราะผม
เถียงกันอยู่ฝั่งเมืองกาญจน์เห็นไอ้ต้นลงกึ่งเถียงกันสาดเซหมดช่างดงช่างเดชช่างตุกเละเทะหมด
จริงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมึงคลิปนี้ออนรู้เรื่องแน่สนุกแน่
ใช่เดี๋ยวลองดู
กำลังลื้อครับ
รถสกปรก น้ำยา SJ ช่วยท่านได้
เอาอีกแล้ว
ของจริง
จัดไป
กูขายของอย่างเดียวไม่รู้
<laughs>
ค่อยๆถอดนะเดี๋ยวเขาฉีก แทม
เปิดออกมาเป็น58นี่
ไม่หรอกลูกเดิมมันแหละลูกเดิมกูดูก็รู้แล้ว
เฮ้ย
ลูกเดิมหัวนวลเหรอ
พี่แกดูอันนี้พี่ดูออกเลยเหรอผมดูไม่ออกเลย
ใช่ลูก50 มิลกำลังอัดเขาเรียก
อ๋อคือลูกนี้เลยลูกเดิมนี่ลูก
ใช่
Honda แท้ใช่ไหม
ไม่นะก็น่าจะเป็นลูกทำ
อ๋อลูกทำ
เอาเวอร์เนียดิเวอร์เนียดิเวอร์เนียมา
ยังต้องเดียวก่อน
เดี๋ยวให้เป็นเกียรติช่วยวัดให้ผมได้ไหมครับ
ได้ครับผู้
<laughs> เดี๋ยวให้
ไม่มีปัญหา
สจเป็นคนวัดให้นะครับ
ได้ครับชักลูกมาเลย
แน
เด็ดลูก่มาทั้งลูกเลย
โอ้โห
ร่องแหวนประมาณ3 มิลครึ่ง
เฮ้ยเป๊ะมาก
3 มิล 3 มิลครึ่ง
ข้อมูลเทคนิคพี่แบงค์เขาแน่นจริงๆเว้ยสายรถเวฟต้องยอมมั้งว่ะ
ผมอยู่กับเวฟมาทั้งชีวิตแล้ว แต่110 ไอผมไม่ค่อยทำพวกเกียร์อะไรมันเล็ก
ครับแล้วถ้าทำให้คันนี้แรงขึ้นทำได้ไหม
ทำได้ดิมันก็ทำได้หมดแหละรถอ่ะ
ได้อ่ะดูพร้อมกัน
เนี่ยหลบวาล์วเนี่ย
ตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นป่ะ
อันนี้เซตศูนย์นะ
โอเคเซตศูนย์
วัดหัวลูกมันจะเล็กกว่าขนาดจริงประมาณ
ปั๊บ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 
4
เท่ากับ
ลูก51เป็นลูก 51 51 มิลลูก
เล็กกว่า
LSK ด้วย
อ๋อ
นี่ลูก51 มิลเห็นไหม
เขาเรียกลูกเดิมได้ไหม ไซส์เดิม
ลูกเดิมต้อง50 มิลใช่ไหม
ลูกเดิมมัน50 มิลแต่ถ้าว่า
ฮะ
ลูกในไซส์มันก็ได้ถึง53ไง
ใช่ ถ้าถามว่าเป็นลูกเดิมไหม
อ๋อ
ไม่เดิมเพราะลูกนี้เป็นลูก
อ้าว
LSK ครับ
อ่า
ไม่ใช่ลูกเดิมถ้าลูก
อ้าว แล้วไซส์
เดิมต้องเป็นลูกแอร์ฮะ
ถ้าเทียบกับลูกเดิมก็ลูกเดิมไซส์100
ลูกเดิมไซส์ 100 ใช่นี่ไงเพราะมัน50.5
ลูกเดิมไซส์ 100 อืม
กระโปรงเป็น51ก็เท่ากับลูก51มิลชัดเจน
อืม
ได้เพราะฉะนั้นคุณหน้าแตกครับผม
โดนสจหักกันอย่างนี้เลย
ไม่ใช่อ่ะก็คือถ้าถามว่ามันเป็นในไซส์ไหมมันก็อยู่ในไซส์เพราะมันได้ถึงไซส์100แต่ถ้าถามว่ามันเป็นลูกเดิมโรงงานไหมไม่ใช่
แต่ ไม่ได้แย่มากใช่ไหมมัน อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นลูกที่ทำกำลังอัดมาเพราะปกติลูกเดิมจะหัวหลุม
ครับ เราใช้คำว่าลูกเดิมในไซส์ได้อยู่
ใช่อันนี้ก็คือหลบวาล์วเรียบร้อย
อ๋อโอเค
ประมาณนี้แต่ฝาเนี่ยน่าจะฝาเดิมแน่ๆ
ครับ
ใช่ครับ อันนี้คือเอาตามความชัดเจน
อืม ครับเขาชัดเจนมากเลยนะเนี่ย
ยัดไส้นี่หว่า
ไม่ได้ยาก
เคยโดน59บ้านนี้แดกวะโอ้ยเย็ดไปครับประมาณนี้เบื้องต้น
โอเค แล้วก็หรือเอาเครื่อง125 ใส่เลย
ก็มันอาจจะจริงๆแล้วเขาอาจจะไล่ลูกเดิมแหละแต่พอหลวมเขาก็คว้านเพิ่มหลวมเขาก็คว้านเพิ่มอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เพราะว่า เครื่องบล็อกนี้มัน15 ปีแล้วครับพอดีอันเก่ามันไหม้อะไรเงี้ยสักอย่างก็เลย
อันนี้ใครทำให้ครับพ่อทำให้
อันนี้ใช่ครับใช่
พ่อเป็นคนทำ
ใช่
โอ้นี่พ่อทำรถด้วยครับ
ไม่ได้ทำรถแต่บอกเลยว่าเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนที่ร้านให้
อ๋อเขาก็ทำไล่มาอะไรอย่างงี้นะ
ประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่สรุปเลยก็ตามนั้นฮะ
ลูก 51 มิล
<laughs> ไม่ได้เราบอกลูกในไซส์ดิครับลูกในไซส์เป็นลูกใน
เดี๋ยวเป็นลูกในไซส์เป็นลูกในไซส์แล้วกันโอเคแต่ว่าก็คือได้มีการ
เออลูกในไซส์ลูกในไซส์
modify เราก็ต้องบอกให้ชัดเจนนะคนดู
ได้ครับได้
ได้การมี modify เพราะว่าเราได้เพิ่มกำลังอัดไป
ครับ ครับ
เราได้ทำกำลังอัดใหม่เพื่อให้รถมันมีกำลังมากขึ้นถามว่าดีไหมมันดี
ครับ อืม ถือว่าดีแล้วใช่ไหม
ใครเขาก็ทำ
อ๋อ
ใช่ครับ
เด็กบ้านๆก็ทำ
ทำเขาต้องทำกันหมดแหละครับเพราะว่าแต่ถ้าเป็นเดิม
อ๋อเหรอ
cam จริงๆเนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องอะไรมากเลยแค่เราเปิดฝาครอบเนี่ยมันจะมี mark มันจะมี
เปลี่ยนแคม
mark อยู่ mark เสาต้องไม่เคยถอนนั่นนะเดิม cam ใช่เดิม
อืม
cam ทำกันไว้จริงก็น่าจะ130กว่า G 140ชนลมคันเดียวเงี้ย
ครับ
ใช่ถ้าจะมาถึง160เนี่ยผมว่ายากคือทุกอย่างอะเหมือนผมทำอะไรให้ลูกค้าไปไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือทีมช่างเงี้ยทั่วประเทศที่ส่งมาให้ผมทำ
ครับ อ่าฮะ
ผมก็เหมือนแค่ส่งวัตถุดิบให้คุณก็คือผมเอาหมูให้คุณนะ
อ่า
เอาผักเอามะนาวแต่ว่าอาจจะเป็นมะนาวเกรดดีหน่อยคุณจะไปปรุงอร่อยไหมอยู่ที่คุณแล้ว
อืม ทำที่แกดีไหมถ้าทำที่แกนี่โอเคแล้วเนี่ย
จูนง่ายกว่า ลองไปตัดสินใจดูก็ได้คนเก่งๆเยอะ
เนาะ ใช่
ใช่
ไม่แต่ว่าผมพูดตรงๆนะ
ครับ
ช่างมันแยกกันไม่อันนี้เรียกช่างได้หรือยัง
ไม่ได้ผมแค่ชอบครับไม่ใช่ช่าง
เรียกยูทูบเบอร์ดีกว่า
ใช่
ถ้าจริงๆยูทูบเบอร์ทำให้ยูทูบเบอร์ก็ work นะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหม
รถยูทูบเบอร์ผมทำหมดอ่ะ
แน
ใช่ครับประมาณนั้น่ ก็ถ้าเป็นสายคอนเทนต์หรือสายครีม
อืม
พวกขายครีมพวกอะไรอย่างแบรนด์อย่างปาน็อตซอฝัน
อืม อ่า
ก็ส่งมาทำที่นี่
ครับ
ก็หลายคนครับ
อื
มันก็แล้วแต่เราศรัทธาที่ไหนเราก็ทำที่นั่น
ม อ่า
สมมติว่าเราอย่างเรามีเพื่อนเราใกล้บ้านเราก็ทำที่เพื่อนก็ได้
อ่า
ใช่แต่ถ้าชอบในผลงานเราจริงๆก็มาทำกับเราก็ได้
เข้าใจแล้ว โอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะพี่เนาะ
ประมาณนั้นก็มีทุกอย่างแล้วครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งงานข้าวเหวี่ยง
อันนี้ถือว่า อืม
ทั้งหมดเนี่ย
เต็มระบบนะ
เต็มระบบเดินดูได้ยาวยันสุดทางเลย
สุดยอด
ฝั่งข้าวเหวี่ยงอันนี้ก็จะเป็นงานเสื้อสูบ
ครับ
เนี่ยครับคว้านเสื้อสูบตีบ่าแข้งอันนี้เป็นงานฝาสูบทำใบวาล์ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นงาน CNC ถ้าอยากได้ port 4ก็ต้องส่งไปที่โรงงานที่โคราช
อ๋อ
เพราะผมจะมีโรงงานอีกที่หนึ่งที่โคราช ผมเป็นเจ้าของเองเลยก็คือกัด
ครับ
pot พวกผิวลูกกอล์ฟใช่ครับซึ่งมือเราจะทำไม่ได้ความแม่นยำก็ค่อนข้างสูงระดับ1ไมครอน
คือทำได้หมดเลย อือหือ
ใช่ครับเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยไอ้คำว่าไมครอนคืออะไรเนี่ย
เออ
ถ้าเราอ่านเวอร์เนียเราจะเห็น ถ้าหลักข้างหน้าเนี่ยก็คือ1มิลตามลงมาก็คือ400ไมครอนเห็นไหมอันนี้คือเลข4คือ 400อันนี้คือหลัก10ตัวที่ไม่มีเนี่ยคือ1ไมครอนใช่ครับประมาณนั้น
อืม ศูนย์หลังเลยเหรอ โอ้คือเล็กมาก
ของเรานี่ละเอียดขนาดนั้นเลยเพราะเครื่องจักรเราค่อนข้างที่จะ
ครับ
ราคาสูงใช่
ดูทันสมัยนะลงกลึงเขานะ
มีที่เดียวในไทยเลย
เออ
ใช่ครับที่
จริงเหรอฮะ
ถ้าเอาพูดกันแบบนี้นะผม
ตอนนี้ อืม
ยูทูบเบอร์ผมไม่ใช่ช่างแต่โรงงานโรงกลึงผมน่าจะครบและใหญ่ที่สุดในไทยแล้วที่เป็นยูทูบเบอร์นะ
ครับ
ใช่ถ้าสมมติเป็นทีมช่างผมอันนี้ผมก็ไม่ทราบ
เราก็ยังไม่อยากเคลมมันเนาะ
เรายังไม่อยากเคลมใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เราไม่ได้เป็นช่างไง
เราเออใช่ใช่ อืม
ประมาณนั้นครับ
ผมว่ามัน คือช่างแล้วแหละตอนเนี้ย
One Stop Service อะครบจบที่เดียวที่นี่
เออเขาทำได้หมดเลยทำเครื่องนั่นเครื่องนี่อยู่สุดยอดสุดยอด
ทำ ใช่ครับ ทำเองหมดครับเพราะว่าของเราถ้าไม่ผ่านมือผมเองเนี่ยมันไม่มีใครกล้าใช้เลยน้องๆอ่ะเคยซื้อของเข้ามาใช้แล้วก็พังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราทำเองเราจะรู้ตัวเลขมันจะชัวร์กว่า
อืม อืม ครับ
ประมาณนั้น
ได้ฮะก็ฝากน้องซาตินอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจทางสจนัมเบอร์วันด้วยนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวประกอบให้แต่อันดับแรกก่อนจะประกอบต้องไปล้างน้ำยา SJ ก่อน
โอเค
<laughs> ขาย
ขายเก่งขายเก่งมาก
ต่อ ขายเก่งครับขายเก่ง
จัดไปครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวนั่นแหละคอนเทนต์หน้าหรืออยากจะให้ผมมาหาเขาอีกหรือจะมาแข่งหรือจะมาทำนั่นทำนี่ทำรถทำอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ
ได้ ได้ถ้าแข่งรถอ่ะไม่ต้องเอารถมา เดี๋ยวเอารถที่บ้านผมเนี่ยปั่นแรงม้าเท่ากันแล้วแข่งกันเลยจะได้วัดตัวขี่
เฮ้ย
เพราะว่าถ้าเอารถที่อื่นมาผมมั่นใจว่ายังไงผมก็ได้
อ๋ออยากให้วัดอย่างนี้เลย
ใช่ ทุกเวทเลย ใช่ก็คือเอารถในบ้านเดียวกันเลยวัดสมมติว่าเวทเนี้ยม้า40ตัวเท่ากัน2คันก็คือเอาไปแข่ง2คันเลย
อ่า อันแน่
เป็นรถบ้านเดียวกันเลยคือเหมือนผมกับเหมือนน้องเบลอีกเกิมา
อ่า
ผมก็เบลมึงขี่รถบ้านกูเลยถ้ามึงไปทำรถมามึงโดนกูแน่
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าเครื่องยนต์ที่ผมใส่เข้าไปในเครื่องยนต์ทุกอย่างก็จะ
ครับ
ค่อนข้างที่พิเศษกว่าคนอื่นเขา
เออโอเค
มันก็ไม่แปลกถ้ามันจะแรงกว่าคนอื่น
โอเค
ใช่ประมาณนั้น
เดี๋ยวมารอดูแล้วกันถ้า feedback ดีนะครับก็
ได้ครับ
โอเคครับ
ไว้เจอกัน
ไปละแล้วผมกลับก่อนนะเอ้ยประกอบก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ
ประกอบ
ช่องอะไรชื่อช่องอะไรนะ
2T MotoBike ครับ
โอเคแล้วอย่าลืมไปติดตามผมด้วยช่องนี้ไม่ต้องติดตามหรอกติดตามผมดีกว่า
ครับ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ในวงการ4จังหวะ
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ก็ ให้เขาได้เรียนรู้นะครับแล้วจะรู้ว่า 4จังหวะนี้แม่งมัน
ครับ จริง
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่